ตึงอันไก่หนังกลางโลกอ่ะ ใครจะที่แดง ใครอ่ะ
เชื่อสิ
ใครนี่
ไม่เท้า
แม่ใครนะ
ไม่เต้า
แม่เต้า วันนี้นะคะว่าจะพาแม่เท้าเจคอบแล้วก็ยายว่านนะคะ ไปเที่ยวเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะ ระหว่างทางเราก็แวะทำธุระนะคะ แล้วก็แวะตรงอเมซอนที่ทางไปสนามบินหาดใหญ่ค่ะ มีอเมซอนใหญ่มากๆเลยก็สั่งสตรอเบอรี่มิลค์เชคให้เจคอบกินทาระหว่างที่แม่ทำธุระก่อน เย็นนะ เย็นนะ ไม่เอาแล้วเหรอ
วางก่อนวางก่อน
ด้วยความที่ว่าเรามาเที่ยวกันวันอาทิตย์ค่ะรถติดแล้วก็คนเต็มมากเลยค่ะมาถึงเราก็ขึ้นมา ชั้นจำไม่ได้ว่าชั้นสามหรือชั้นสี่แล้วค่ะมีอ่าเป็นสวนสนุกของเด็กอะค่ะมาถึงก็มาซื้อตั๋วแววกับ เจคอบค่ะไปสองคนนะคะ ก็ตอนแรกว่าพาเจคอบไปเล่นตรงที่มีบอลลูนเยอะๆค่ะ แต่ว่าเจคอบไม่ค่อยห้านเล่นเท่าไหร่ยังกลัวๆอยู่เลยแววก็เลยพาเจคอบไปเล่นตรงโซนสนามเด็กเล่นที่มี อ่าตัวลูกเต๋าอะค่ะนี่ก็ทำคล้ายๆเป็นทรายนะคะเจคอบชอบมากๆเลยค่ะ มันทำให้นึกถึงประโยคที่บอกว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้นะคะ ในส่วนตัวแววมองว่าเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆในการดำรงชีวิตเลยค่ะ ถ้าว่าไม่มีเบี้ยวันนี้ว่าก็พาลูกออกมาเล่นข้างนอกพามาเจอสังคมพามาเรียนรู้นอกบ้านไม่ได้แม้กระทั่งอยู่บ้านเฉยๆก็ยังต้องจ่ายเบี้ยเลยค่ะไหนจะของกินนู่นนี่นั่นค่ะ ยิ่งเรามีเบี้ยมากเท่าใดการใช้ชีวิตของเรามันก็ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็เพิ่มโอกาสทางด้านต่างๆ มากขึ้นด้วย เวลเคยอยู่ในจุดที่จนมากๆเลยตอนเด็กๆ คือจนไม่มีข้าวกินไม่มีที่อยู่เลยค่ะ เข้าใจดีว่าความจนเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน ผู้หญิงหลายๆคนก็คงจะมีความฝันที่อยากจะเป็นแม่ full time เลี้ยงลูกด้วยตัวเองนะคะ ใช่ค่ะมันดีมากๆเลย และมันจะดีสุดๆเลยค่ะ ถ้าเราเลี้ยงลูกไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยตนเองไปด้วย แล้วก็ความมั่นคงที่เกิดจากตัวเองเนี่ยยังไงมันก็ปลอดภัยกว่าค่ะ Bless you. อืม หมุนโอ้ Oh Oh no. Be gentle.
อร่อยมั้ย สนุกมั้ย กินทำไมนี่ ใคร
ร้อยมา ร้อยมากินอะไร ลูกกินบ้าบินเหรอลูก เออ บ้าบิน
เจคอบเล่นเสร็จแล้วก็แม่กับนาวานก็มาที่โบเราแล้วก็เราก็พาทุกคนนะคะไปกินข้าวค่ะวันนี้ว่าสั่งข้าวผัดกุ้งจานเติบให้แม่ค่ะส่วนตัวแววนี่อยากกินไส้กรอกแดงทอดกรอบๆอย่างแรงตอนอยู่ที่บ้านนี่ไม่ทราบว่าไม่ค่อยอยากประมาณนี้อยากแล้วก็
จะเอาอะไรลูก
สั่งตำถาดค่ะแล้วก็สั่งต้มยำอ่าหัวปลาแซลมอนแล้วก็
เดี๋ยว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  ก็ลูก
อ่าเสื้อรองไห้ยางด้วยนะคะแต่ว่าเขาไม่มีของก็เลยได้มาแค่นี้ค่ะกินเสร็จแล้วก็ ขับรถกลับบ้านวันนี้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เจคอบมีความสุขแม่แววก็มีความสุขไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย